ไป หาตังทำทีมใบร้อยสี่มีคนเปิดได้สามตายูเว่โอ้โห หาตังทำทีม เปิดได้สมมติเปิดได้พวกร้อยสิบเจ็ดนี่ก็อะไรตีเอ้ยมาละ อะไรตีฮาคิมี่ปะ ยังไม่ได้ฮาคิมี่บวกแปดเลย แต่ใจพี่ไม่อยากตีอะแม่งตียากว่ะ แสนหนึ่ง ตีโคตรยากเลยเว้ย สองแสนมาไว ชอบแทงอย่างเดียวแต่ขึ้นมหาลัย กูเชื่อ ใครก็ชอบแทง โอ้ยร้อยสี่มาก่อนมา วัดได้วัดครับวัดแพ้ค่อยเงินแก้ปัญหามันพูดง่ายดิน้องปอนแต่มัน มันทำยากอะดิดีอะ อ่ะเหลือเศษไปต่อ อ๋อ ไอเศษช่องขวาว่าจะไปซื้อแพ็คซื้อไปแล้วดีกว่า ยังได้แต่ตังค์ข้างหลังเริ่มปรับเรท แปดหมื่นแปดร้อย ตังค์ได้เยอะ อาบวกแปด เอาใบนี้มาอีกได้ปะอยากได้ร้อยสี่อ่ะ เอาร้อยเก้ากูอีกร้อยสี่ได้มาละเพื่อน ได้ทีท้ายละ อุ้ยสองแสนปะตังอาทีสุดท้ายได้ร้อยสิบเอ็ดไปลุ้น เอาบวกแปดมาอีกใบ เอ้าแสนหนึ่ง หมดละ อีกสักหน่อยไหม เอาบวกแปดใบนี้ได้ปะคือใบนี้แม่งออกท้ายมากเลยได้ไหม ไม่ใช่ใบที่อยากได้เลย การ์ดตัง ได้เยอะนะหลายแสนอยู่แล้วนะ เจ็ดแสน สองกระดานปะแต่บวกแปดได้อย่างละใบอันนี้ได้สองใบ ออไปก่อนใบเดียว กระจอกงอกง่อยแบบนี้ใบเดียวแล้วกันเอ้ย ไปปะ ไม่น่าไฟดูตรง ร้อยเก้าใครเขาเปิดทีละใบไม่มีหรอก บอกเลยเขาเปิดทีละสองใบ ทุบไฟแน่นอนใบเนี้ยได้ลุ้น โอ้โหเจ้าบวกสาม ไฟได้เนี่ยบวกห้าไฟได้ตัวเนี้ยใช่ปะยี่สิบสี่พีอ่ะ อันนี้ร้อยสิบเอ็ดเหรอ สองใบเลย ทีละใบไม่ค่อยได้ลุ้นว่ะต้องสองใบว่ะ อ่ะ สองใบอันนี้อันนี้ทีละใบได้อยู่ แต่ถ้าเปิดรวดก็อาจจะเด้งร้อยยี่สิบ เออพวกร้อยยี่สิบกว่า ทีละใบดีกว่ารู้สึกรวดเดียวสองรอบเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ได้สตรีอะไรเลย ไปทีละใบใบร้อยสิบสอง มันขั้นต่ำคือร้อยสิบแปดแล้วอยากได้สักร้อยยี่สิบ มา ไอ้กูเดลเฮ้ยบีดิต เฮ้ย บีดิต จี อาร์ ยู สามแสนขายได้ปะ ห้าร้อยยี่สิบเป็นไง บีดิต จี อาร์ ยู จะได้จะได้ ไปอีกใบหนึ่ง อืมโอเคอยู่นะ ไปไฟต่อเนื่องวะ บราซิล ขวาคาฟูเฮ้ย ยูเว่ใครอ่ะ โหดานิโล สิบเก้าฟูมาเก็ตปะไม่รู้เลย ร้อยสิบเก้าดานิโลกับวีดิตตัวพอมีชื่อทั้งสองตัวเลยนะเนี่ยใช้ได้อยู่ ผมว่าไอ้พวกนี้มันทีละใบไม่ได้ลุ้นหรอก เอ้แต่ทีละใบเมื่อกี้รวยนะเพราะเมื่อกี้เปิดรวดไม่ค่อยรวยอ่ะลองทีละใบ มันแล้วแต่เลทแต่วันมาทีละใบกับรวดเดียวอะ โอ้โหลากิด ก็ได้หลายแสนอยู่นี่ลากิดบวกแปด ไปอีกตัวหนึ่ง ไปมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อยดิร้อยสี่ เออ เอช จี ฝรั่งเศส เอส ที โอ้ย ซี เอ็ม ใครวะ อ๋อโตริโซ่บวกแปดอ่าพอได้ร้อยยี่สิบ โซ่ โกลองแต่งโตริโซ่ สองใบท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อะไรมาแล้วเอ้ยยังไม่ได้ตัวไปกันเลย มันก็ได้ ป่ะ เฮ้ย เอล เอ็น บราซิล อีดินโย สามล้าน เฮ้ย เนี่ยหลุดคุ้มเฉยสัส เฮ้ย สามล้าน เฮ้ย เฮีย เฮ้ยรวยเฉย คุ้มเฉยวะสองรอบ จะเป็นรอบรอบกว่าๆไม่ถึงสอง อ่ะสุดท้ายตัดสินแต่มันก็ไม่ตัดสินแล้วมันคุ้มไปแล้วเว้ยจริงๆเติมไปแล้วเลยเมื่อกี้ประมาณสามพันหน่อยๆปีลองท็อปใช่ใช่ใช่มันถ้าโหดก็พวก เอ็ม ดี แอล ใช่ อีกสิบไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคนดูอ่ะ ไปสุดท้าย ขอแถมหน่อยแบบรวยๆไปเลยปิดกล่องแบบสวยงามอ่ะ พร้อมแล้วไปครับ ปิดกล่องแบบสวยงาม เอส จี มาสเปน เอส ที ได้ปะ ใครวะ โอ้ไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ก็ก็พอได้โอ้โหถ้า เอส ที ตอเลสสองล้านอยู่อ่ะ อืม อ่ะครับผมมีพาร์ทงูด้วยนะครับผมก็เจ้าของ ไอ ดี เขาเปิดด้านบนไปหมดแล้วนะซึ่ง ด้านบนเนี่ยมันได้ตังค์ประมาณ ประมาณแปดหมื่นสี่หมื่นก็ประมาณแสนหนึ่งปะแสนสอง แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยคือเจ้าของ ไอ ดี เขาเปิดไปแล้วนะครับเนี่ยพวก SVIP เนาะ ถือว่าพาร์ทงูนี่ถือว่าของดีนะในราคาร้อยเดียวเท่านั้นนะโคตรถูกนะครับในคูปองสามสิบอันนี้สายฟรีนะได้หมดเลยนะครับ นะครับในตังอีก สองพันกับอีกห้าร้อยคูปอง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ยมีโค้ดมีแบบ คู่มือให้ด้วยนะครับก็ ก็เจ้าของเขาเปิดข้างบนมาแล้วเดี๋ยวมาดูข้างล่างกันข้างล่างนี่คือตังเดียวแล้วก็มีตังนี่ด้วย เก้าเก้าเก้านะครับแสนหนึ่ง ก็ได้รับเลยป่าพาร์ทงู ดูกันได้เท่าไหร่ป่ะ อ่าครับผมก็รับมาแล้วนะการ์ดแถวล่างทั้งหมดนะครับนี่ตังนี่เลยการ์ดพาร์ทงูนะสวยนะแสนหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับเนี่ยแสนหนึ่ง นะครับแสนหนึ่งแน่ๆแล้วก็ บวกตรงนี้ อีกประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย อีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับแล้วบวกข้างบนอีกแสนสองรวมเนี่ยประมาณสามแสนนะหนึ่งร้อยบาทได้สามแสน ซึ่ง เจ้าของดียังไม่ได้เปิดใบนี้นะอีกใบหนึ่งใบแล้วหกเขาเปิดไปแล้ว เขาไม่ได้เปิดใบนี้ เราเปิดรวมกับไอ้ร้อยแปดนี่ที่ได้เลยในพาร์ทนะครับสองใบนี้อันนี้เหมือนเป็นของแถมถ้าได้ดีก็ดีไปถ้าไม่ดีก็คือตังร้อยหนึ่งไงก็คุ้มแล้วตังสามแสนนะครับไป เปิดไปแล้วสองใบนี้ร้อยหกก็เปิดไปแล้วไม่รู้ได้ตัวอะไรเหมือนกันนะ แต่ร้อยสี่นี่ถ้ามีไฟมีอะไรมาก็เฟี้ยวฟ้าวนะครับ ก็ทำนั้นโอ้โหปักจีซองเอาไม่ใช่คนละอันกัน เนี่ยได้เนี่ยร้อยสี่สามถึงห้านะครับแต่จริงๆการ์ดคือลุ้นถ้าการ์ดไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตังคือมันร้อยหนึ่งสามแสน เอ็ม ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมสำหรับพาร์ทงู โอเคเนาะ ก็มานี้ใครยังไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อกันได้นะครับในราคาหนึ่งร้อยเนี่ยจะหมดวันที่สิบเจ็ดแล้วนะก็ ไปซื้อกันได้รีบซื้อเลยรีบทำ quest นะครับทำแป๊บเดียวน่าจะไม่ยากนะสำหรับ quest โอเคครับประมาณนี้
Upside down.